ทำไมเราถึงควรที่จะสวยขึ้น ดูดีขึ้นนะคะ หลังจากที่เราเลิกกับสามีที่ไม่ซื่อสัตย์หรือว่าแฟนที่คบซ้อนหรือคนไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตเราแล้วเขาเดินออกไป หลายคนเข้าใจครูผิด เวลาที่ครูบอกว่าเราต้องสวยขึ้นนะคะ ก็จะบอกว่า ให้มันเสียดายใช่ไหมคะครู เราจะสวยให้มันเจ็บใจเล่นใช่ไหมคะอะไรเงี้ย อืม ผิด ผิด ที่เราต้องสวยขึ้น ดูดีขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ใช่ให้เขาเสียดาย ไม่ใช่ให้เขากลับมา เพราะเราไม่ต้องการคนเยี่ยงนี้อีกต่อไปแล้ว เราไม่ต้องการคนไม่ซื่อสัตย์ เราไม่ต้องการคนนอกใจ เราไม่ต้องการคนแบบนี้ แต่ที่เราต้องสวยขึ้นนะคะ เพื่อที่จะให้เราชดเชยกับตัวเราเอง ขอโทษตัวเราเองว่าที่ผ่านมา โอ้ เราขอโทษนะเธอที่เราเลือกผู้ชายห่วยแตกให้เธอ เราอยากให้เธอ เราอยากจะทำอะไรก็ตามที่ตอบแทน หรือว่ามันเหมือนกับ อืม เรียกว่าชดใช้อะให้กับตัวเองอะ เข้าใจไหม คือที่ผ่านมาน่ะ เราต้องมาทนทุกข์ ทนทรมานนะ อยู่กับคนที่ไม่ได้รักเรา อยู่กับคนที่ไม่ซื่อสัตย์ ถูกไหมคะ ทนทุกข์อยู่ตั้งนาน เพราะฉะนั้นพอเราเลิกแล้วเนี่ย มันจบลงแล้วเนี่ยนะคะ เราควรจะฉลอง ฉลอง อืม ฉลองแล้วควรจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อาจจะไม่จำเป็นต้องเพื่อคนใหม่ด้วย เราไม่จำเป็นต้องหาคนใหม่เดี๋ยวนี้ตอนนี้ หลังจากที่เราเลิกกับคนสังกะบวยไปแล้ว นึกออกไหมคะ เขาไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นถึงขนาดว่าต้องเอาอะไรมาแทนนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เดินออกไปใครมาใหม่ก็ดีกว่าเขาทั้งนั้นแหละ เออ ทำไมคุณถึงไม่อยากให้เรารีบมีใหม่ในเวลานี้ เพราะว่าเรายังบอบช้ำ สมมติเรายังบอบช้ำ ถ้าเรามีใหม่เนี่ยบางทีเราอาจจะแบบดึงเข้ามาด้วยความเหงาหรือก็แล้วแต่ เดี๋ยวเราอาจจะตกล่อง เอ่อ เขาเรียกนะ แผ่นเสียงตกล่องก็อาจจะเจอคนแบบเดิม ถ้าเรารีบใช่ไหม เออ เราอาจจะเจอคนกะล่อนแบบเดิม งั้นผู้หญิงหลายคนเนี่ยนะคะ เป็นประเภทแบบใจร้อนอ่ะ เฮ้ย พออกหักจากคนนี้แล้วก็มาคุยคนนี้ เอ่อ เรียกว่าอาจจะมีปมที่ว่าขี้เหงา เออ บางคนเป็นอย่างนี้จริงๆนะ ขี้เหงาอยู่คนเดียวไม่ได้ เขาจะพอเลิกคนนี้ก็รีบมาคบคนใหม่แบบเนี้ย มันก็จะเกิดความเขาเรียกนะ เอ่อ วงจรอ่ะ คนที่หนึ่งก็ไม่ดี คนที่สองก็ไม่ดี คนที่สามก็ไม่ดี คนที่สี่ก็ไม่ดี เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราเปลี่ยนคนแต่เราไม่ได้เปลี่ยนตัวเองไง ใช่ไหม เอ่อ ตัวเราเนี่ยยังมีคุณสมบัติเหมือนเดิม เราไม่ได้ดีขึ้น เพราะนั้นเราจะไม่ได้คนที่ดีกว่าเดิม ถ้าจะมีใหม่จะหาใหม่หาให้ดีกว่าเดิมต้องทำตัวเองให้ดีก่อน เหมือนอย่างนี้ คุณลาออกจากบริษัทหนึ่งแห่งหนึ่ง ซึ่งบังเอิญว่าบริษัทเนี้ยสวัสดิการก็ไม่ดี มั่นคงก็ไม่มั่นคง อยู่ลำบากลำบน แถมเจ้านายไม่ให้เกียรติ เขาไม่ให้ค่าคุณ ใช่ป่ะ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าคุณลาออกจากบริษัทนี้ แล้วด้วยคุณสมบัติคุณเท่าเดิม วุฒิคุณเท่าเดิม ติ้งต่างนะ ติ้งต่างว่าคุณจบมสาม มหก อ่ะ ติ้งต่างมหก อ่ะ คุณจบมหก แล้วคุณก็เลยได้ทำงานโรงงานนี้ ทำงานบริษัทนี้ ซึ่ง เอ่อ อาจจะเป็นเด็กร้านหรือแล้วแต่ ซึ่งเจ้าของไม่ให้ค่าเราเลยอ่ะ เขาไม่ได้ปฏิบัติต่อเราอย่างดีเลยอ่ะ เออ เขาเหมือนดูแคลนเราด้วยซ้ำไป เขาทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจด้วยซ้ำไป ถ้าเราออกจากร้านนี้ บริษัทนี้ แล้วเรารีบไปอยู่บริษัทใหม่ โดยที่เรายังไม่ได้ไปศึกษาความรู้เพิ่ม เรายังไม่ได้ไปเรียนอะไรเพิ่ม เรารีบไปอันใหม่ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเจอวงจรเดิมๆ เจอคนระดับเดิมๆ งงไหม คือถ้าการศึกษาเราเท่าเดิม เราก็จะเจอเท่าเดิม เพราะว่ามันมีคำหนึ่งว่าเรียก qualify หรือว่าความ ความที่เรามีคุณสมบัติที่เหมาะสม นึกออกไหม เหมือนบางคนนะ เอ่อ บอกกับครูว่า มี มีบางคนหนูสายฝอครู หนูเลิก หนูเข็ดผู้ชายไทยละ นะ ผู้ชายมันเจ้าชู้ มันกะล่อน เออ มันแบบติดการพนัน มันโน่นนี่นั่น หนูไม่อยากเอาผู้ชายไทย หนูอยากได้สายฝอ เออ หนูอยากได้สายฝอ แล้วไง หนูพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ หนูไม่ได้ศึกษาอะไรเลย แล้วหนูก็นะ งานบ้านก็ไม่เป็น อาหารก็ไม่เป็น อะไรก็ไม่เป็น บางทีเราแค่เราอยากได้มันไม่ได้นะ เราต้องทำตัวเราให้คู่ควรด้วย นึกออกไหมคะ สายฝอมีหลายแบบ อันเนี้ยบางคนคุยกับครูเรื่องสายฝอ มีบางคนติดต่อมา เอ่อ ที่ว่ามาเยียวยานะ ซึมเศร้า มาสะกดจิตให้หยุดรักไอ้คนแรก พอหยุดรักปั๊บ เอ้ย หนูอยากมีความรักครั้งใหม่ค่ะ หนูอยากเริ่มต้นใหม่ หนูอยากได้สายฝอ เออ ในฐานะที่ครูทำงานตรงนี้มานาน ครูบอกเลยนะว่าสายฝอเนี่ย มันมี มันมีหลายประเภท มันจริงไม่ว่าจะฝอหรือจะไทย มันมนุษย์เรามีหลายไทป์หลายแบบ มันจะมีสายฝอที่ไม่เลือกผู้หญิง ไม่เลือกคุณสมบัติอะไรเลย เป็นสายฝอแบบที่เข้ามาอยู่เมืองไทย ถ้าใช้ภาษาแบบครูไม่เป็นคนนิสัยครูไม่ถนัดเรื่องของการเหยียดคนนะ แต่เราจำเป็นต้องใช้คำนี้จริงๆ อย่างเช่นคำว่าขี้นก เคยได้ยินไหม ฝรั่งขี้นก หมายถึงไม่ ไม่ได้หมายถึงจนอย่างเดียวนะ แต่หมายถึงว่าคุณภาพไม่ดีอ่ะ ก็คือเป็นฝรั่งแบบฝรั่งกองอ่ะ คุณจะคำว่าฝรั่งกองนึกออกไหม ฝรั่งตลาดนัดที่เป็นกองๆแบบเน่าๆ เอ่อ ลูกเละๆนิ่มๆ ขายกองละยี่สิบ กองละสิบบาท ยี่สิบบาท เข้าใจไหม แต่มันจะมีฝรั่งกิมจู ฝรั่งที่แบบว่าคุณภาพดีเนื้อกรอบอย่างดี อันนั้นก็จะอีกราคาหนึ่ง เพราะฝรั่งก็มีหลายเกรดค่ะ ฝรั่งบางคนเนี่ย อ่า ขี้เหล้าเมายา มาเมืองไทย เพราะว่า เอ่อ ค่าครองชีพเรา เอ่อ ถูกกว่า บางคนเขาเกษียณมาแล้วก็ บางคนตั้งใจมาเพื่อจะมา เอ่อ สำเร็จเทเมา คุณไปใช้ชีวิตบั้นปลาย กินเหล้าทั้งวันเมายา กินเหล้าเมายาทั้งวัน เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ค่อยเลือกผู้หญิงเท่าไหร่ เพราะตัวเขาเองเขาก็ไม่มี ไม่มีสาระในตัวเขาเองอยู่แล้ว นึกภาพออกไหมคะ คนที่ไม่มีสาระก็จะเลือกคนที่ไม่มีสาระด้วยกัน ผู้ชายคนไหนที่สำเร็จเทเมาวันๆแบบไม่เอาถ่านไม่เป็นรถไม่เป็นพาย เขาก็ ครั้นจะเลือกผู้หญิงดีๆเขาเขาก็เขาก็ไม่ไม่คู่ควรถูกเปล่าทีนี้มันก็จะมีฝรั่งที่ไม่ใช่ขี้นกแต่เป็นฝรั่งที่มีคุณภาพฝรั่งคุณภาพโอ้โฮหน้าตาดีการศึกษาดีหน้าที่การงานดีเงินเดือนหลายแสนอะหลายคนก็อยากได้ฝรั่งแบบนั้นใช่ไหมที่มันมีคุณสมบัติดี แต่แล้วไงแล้วตัวเราอะ โอ้โฮ อยู่กับสามีเก่ามีความทุกข์ทุกข์แล้วไงทุกข์แล้วเครียดเครียดแล้วไงเครียดแล้วกินกินแล้วไงกินแล้วอ้วนตัวเพละอย่างกับพะโล้นะ ครูไม่ได้ครูไม่ได้บุลลีนะแต่ครูกำลังจะอธิบายให้ฟังว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเราต้องการสิ่งที่ดีกว่าเราก็ต้องดีกว่าสิเราต้องดีกว่าเดิมสิใช่ไหมไม่ใช่แบบสามีเก่ายังว่าเราเลยว่าโอ้โฮตั้งแต่แต่งงานมาปล่อยเนื้อปล่อยตัวอย่างกับพะโล้หุ่นปลาพะยูนอย่างเงี้ยนะเขาเองเขาแบบไม่ไม่พิจวาทหรือก็แล้วแต่นะแล้วเราบอกว่าเฮ้ยชีวิตเนี่ยฉันเลิกกับไอ้คนนี้ไปแล้วฉันต้องการคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมฉันอยากได้สายฝอฉันอยากได้คนคุณภาพอะ รูปร่างก็ไม่ผ่านแล้วปล่อยตัวโทรมหัวหงอกไม่โกกเลยวันๆนะกระเซอะกระเซิงอะไม่สวยหนึ่งนะ สองอะไรอะ นอกจากไม่สวยแล้วเอ่อไม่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  attract อะคือครูครูเข้าใจว่านิสัยจริงๆตัวครูไม่ใช่คน shallow ไม่ใช่คนที่เอ่อ ตัดสินคนที่เปลือก นึกออกไหมแต่บางครั้งอะคนอื่นน่ะเขาไม่ได้คิดเหมือนเราใช่เปล่าเออคนที่คนคุณภาพเขาก็ต้องมองอ่าบุคลิกดูดีไหมถ้าเกิดเขาเป็นวิศวกรเป็นเอ่อผู้จัดการโรงแรมเป็นผู้ชายที่แบบว่าเอ่อหน้าที่การงานดีนะเป็นที่ปรึกษาเป็นที่อะไรเขาคงไม่อยากได้เอ่อภรรยาไทยที่แบบว่านุ่งผ้าถุงแต่งตัวแบบโอ้โฮใส่หมวกอาบน้ำเดินไปไหนมาไหน <chuckles> กระโจมอกเขาก็เขาก็ต้องอะไรที่มันที่มันไปกับเขาได้ใช่เปล่าแล้วถ้าเราอยากได้คนที่มีคุณสมบัติดีขึ้นเราอยากจะเอ่อไปเอ่อเจอเผื่อไปเจอคนใหม่ต่อให้ไม่เจอคนใหม่เราก็ต้องดูดีขึ้นนะเออ จริงๆเราต้องพัฒนาตัวเองดีขึ้นนะ นะคะ จะเจอหรือไม่เจอคนใหม่ เราถือว่าเราได้รอดชีวิตมาแล้ว รอดชีวิตเราคือ survivor เราเป็น survivor คือเราเราออกมาจากขุมนรกแล้วไง คือคนเก่าอะผู้ชายที่เอ่อหักหลังเราทำร้ายจิตใจเราทำให้เราเสียใจนั่นคือเราอยู่ในขุมนรกมาหลายปีแล้วตอนเนี้ยเราเป็นผู้รอดชีวิตค่ะเลิกแล้วหย่าแล้วเขาอืมนะแยกกันไปแล้วเนี่ย เราเปรียบเสมือนคนที่ต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ ครูไม่ได้หมายความว่าต้องหาสามีใหม่เราตั้งใจฟังนะครูไม่ได้บอกว่าเราต้องหาสามีใหม่แต่ครูบอกว่าเราต้องใช้ชีวิตใหม่ เริ่มต้นใหม่คือเริ่มลุกขึ้นมายืนด้วยตัวเองอีกครั้งอย่างมั่นคง ก่อน ชีวิตต้องดีขึ้นก่อน ความรู้สึกต้องดีขึ้นก่อนระดับพลังงานชีวิตเราต้องดีขึ้นก่อนเราต้องมีกำลังใจก่อน เรามองตัวเองในกระจกต้องรู้สึกดีก่อน ส่วนเราอยากจะเป็นโสดแบบเฮ้ยฉันพอแล้วเข็ดผู้ชายฉันพอแล้วต่อไปเนี้ยฉันจะหาแต่เงินฉันจะอยู่กับเงินมีผู้หญิงแบบนั้นผู้หญิงที่คิดอย่างนั้นมีจริงๆแล้ว เอาจริงๆนะน่าอิจฉามากผู้หญิงที่ทำได้อย่างนั้นจริงๆที่เขาแบบไม่มีปมในชีวิตที่เขาอยู่คนเดียวได้แล้วเขาคิดว่าฉันขอกอดเงินอยู่กับเงินฉันไม่เอาแล้วผู้ชายแล้วเขาก็มีความสุขดีด้วยหลายคนเป็นดาราเห็นเปล่าระดับท็อปของประเทศสวยแบบสวยตะโกนนะเขาบอกอืมหนูมีเงินหนูหาเงินได้หนูดูแลตัวเองดีได้หนูก็ไม่ต้องการผู้ชายแล้วค่ะ เข้าใจเปล่า เขาไม่ผิดด้วย เออ เพราะว่าอะไร เพราะเขามีชีวิตที่ดีอยู่แล้วอะ เขาโชว์ตัว เขาไปไหนมาไหน เขามีค่าตงค่าตัว มีผู้จัดการส่วนตัวนะ คือเขามีเงินน่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าคุณนะออกจากความสัมพันธ์เน่า ๆ อะ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องเอากลับมาคืออะไรรู้ไหม Self esteem คุณต้องเอาความมั่นใจในตัวเองกลับมา เพราะว่าระหว่างที่คุณอยู่กับคนที่เป็น Narcissist เป็นคนที่ไม่ให้เกียรติผู้หญิง เป็นผู้ชายที่เจ้าชู้ คนที่ เขาเชื่อไหมว่าเขาได้ทำลายความเชื่อมั่นในตัวคุณไปหมดแล้ว เขาก็จะว่าคุณอย่างงั้นนะ ยัย เอ่อ แก่มั่ง อ้วนมั่ง อะไร เขาต้องว่าคุณ เขาต้องทำบั่นทอนคุณมาเยอะจน บ คุณไม่รู้ตัวว่าคุณถูกเขาสะกดจิตให้คุณกลายเป็นคนที่รู้สึกไม่เชื่อมั่นในตัวเองอีกต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาออกไปจากชีวิตคุณแล้วก่อนที่คุณจะ move on คำว่า move on แปลว่ากลับขึ้นมายืนอีกครั้ง ไม่ได้แปลว่าต้องหาคนใหม่นะ กลับขึ้นมายืนอีกครั้ง ใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติสุข ส่วนจะหาคนใหม่หรือไม่หาคนใหม่เรื่องของคุณ ขอให้คุณปฏิ ปกติสุขก่อน ลุกขึ้นมายืนให้ได้ก่อน และถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาแล้วเขาดี๊ดี แล้วคุณโชคดี คุณได้ความรักที่ดี อ้าว ก็เอาไปสิ คุณจะไปกักขังตัวเองไว้ทำไม อย่าไปบอกว่าชาตินี้ไม่เอาแล้วชีวิตนะฉันเข็ดแล้ว ฉันจะไม่รักใครอีกแล้ว อันนี้เขาเรียก move on คนที่ move on จะต้องไม่เข็ดความรัก แต่จะต้องลุกขึ้นมายืนตัวเอง อยู่ด้วยตัวเองให้ได้ มีความมั่นคงทางอารมณ์ทางจิตใจให้ได้ และจะต้องฉลาดขึ้น หมายความว่าถ้าเจอคน คนที่หนึ่ง คุณเจอผู้ชายไม่ดี คนที่สอง คุณก็เจอไม่ดีอีก คนที่สาม ถ้าคุณเจอไม่ดีแสดงว่าคุณมีปัญหาแล้วค่ะ คุณไม่ได้ฉลาดขึ้นเลย คุณไม่ได้เรียนรู้จากความรักครั้งที่หนึ่ง ที่สอง ที่ ส คุณนึก คุณนึกภาพออกไหม คุณจะต้องเรียนรู้จากทุกความเจ็บปวดดิ เหมือนคุณทำอาหารน่ะ คุณหั่น อ้าว มีดบาด คุณต้องเรียนรู้สิว่า อ๋อ ถ้าทำมืออย่างนี้ มันจะบาด ถ้าเรางอนิ้วอย่างนี้ เราเอาสันตรงนี้กันมิว มีดไว้ มีดเอียง สี่สิบห้า องศา คุณต้องรู้วิธีไม่ให้บาด นึกออกไหม ไม่ใช่ อุ๊ย เข้า เข้าวันแรกมีดบาด วันที่สองก็บาด วันที่สามก็บาด คุณมีปัญหาแล้วล่ะ คุณมีปัญหาที่สมองแล้ว เข้าใจเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะคุณมีปัญหาหรือคุณมักง่าย คุณไม่สนใจอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณผิดหวังในความรักครั้งนี้นะคะ ก่อนที่คุณจะไปมีคนอื่น คุณต้องลุกขึ้นมายืนให้ได้ก่อน คุณต้องเอาความสวยคุณกลับมา สิ่งที่ง่ายที่สุด คุณต้องดูแลตัวเอง คุณส่องกระจกตัวเองต้องรู้ให้ฉันสดใส คุณต้องเอาสุขภาพกลับมา ที่คุณปล่อยเพละ ปล่อยอ้วนเศร้าวันๆนอนอยู่นอนมองฝ้าเพดานนอนมองอะไรเหม่อแบบ ไม่ได้ คุณต้องลุกมาออกกำลังกายนะ คุณต้องเข้มแข็ง เข้มแข็งขึ้น คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าชีวิตมันมีโอกาสที่สองเสมอ มันมีโอกาสลุกขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ใช่ล้มแล้วก็ลงไปนอนแผ่ ไม่เอาแล้วชีวิตนี้ ไม่ได้ คุณต้องดูสวยขึ้น ดูดีขึ้น ไม่ใช่เพื่อให้ไอ้คนสังกะบ๊วยกลับมา ไม่ใช่เพื่อ อุ๊ย หนูจะสวยให้มันเสียดาย ถ้าหนูคิดอย่างนั้นแล้วหนูไม่เข้าใจ หนูไม่เข้าใจ หนูไม่ต้องการ คือแม้แต่หนูคิดว่าหนูอยากสะใจค่ะ หนูอยากจะสวยให้มันเสียดาย ไม่ใช่ เพราะแสดงว่าถ้าหนูคิดอย่างนั้น หนูยังผูกใจกับมันอยู่เลย แสดงว่าหนูไปให้ค่าคนคนนี้ค่ะ เพราะนั้นเนี่ยครูบอกผู้หญิงทุกคนที่ เอ่อ ถูกสามีทิ้ง ที่เลิกกับสามี ไม่ว่าจะเกิด ไม่ว่าคุณหนูจะทิ้งเขาหรือหนูทนเขาไม่ได้ หนู หนูไม่อยากมีสองบ้าน หนูไม่อยากไปใช้สามีร่วมกับคนอื่น เมื่อเลิกแล้วหนูต้องสวยขึ้นเพื่อให้หนูเป็นคนที่ เอ่อ better person better man เป็นคนที่ดีกว่าเดิม เวอร์ชันใหม่ค่ะ เหมือนคุณออกผลิตภัณฑ์ใหม่แบบ launch แบบสูตรใหม่ว่าดีกว่าเดิม ไม่ใช่สูตรเดิมนะ ทำตัวให้ดีขึ้น พัฒนาตัวเองด้วย ต้องเก่งขึ้น โอ๊ย สมัยนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนหนูจะเรียนอะไร หนูอยากพัฒนาตัวเอง หนูต้องไปเข้ามหาลัย ต้องไปลงทะบงลงทะเบียน ต้องละ เดี๋ยวนี้โลกออนไลน์ หนูจะลงเรียนอะไรล่ะ มันมีหลักสูตรออนไลน์เยอะแยะไปหมด พัฒนาตัวเองด้านนั้นด้านนี้ ด้านความงาม ด้านสุขภาพ ด้านความรู้ความสามารถลงนะ ทำให้ตัวเองเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้น เมื่อเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้น อุ๊ย เดี๋ยวนี้หาเงินได้เก่งขึ้นแล้ว เดี๋ยวนี้มี skill นะ skill เพิ่มขึ้น เอาสมมติที่ผ่านมา เฮ้ย เรามัวแต่ไปเสียเวลาไปนั่งร้องห่มร้องไห้กับไอ้คนเก่าเนี่ยนะ เรารู้สึกว่าตอนหลังเรามีเวลาเป็นของตัวเองแล้วเราเลิกแล้วทำไงดี เอ๊ะ ช่วงนี้เหมือนสมมุติเราสนใจว่าเราอยากพัฒนาตัวเองช่วงนี้เนี่ย การค้าธุรกิจ เออ เราทิ้งเรื่องภาษาไปนานแล้วนะ หรือว่า อืม ฉันจะเอาพัฒนาภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นมาให้มันเก่งขึ้น หรือว่าฉันจะเริ่มเรียนภาษาจีนเป็นภาษาที่สามดี เออ หรือว่าไอ้ช่วงนี้เนี่ยเกี่ยวกับพวกสมุนไพรอะไรมันกำลังดี ให้ฉันไปเรียน เอ่อ แพทย์แผนไทย หรือฉันไปเรียนตัวนี้ หรือว่าฉันจะไปเรียนเกี่ยวกับ เอ่อ อาหาร หรือว่าฉันจะทำอาหารเป็น หรือว่าฉันจะไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อะไรก็ได้ที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น เก่งขึ้น จากที่เราปล่อยเนื้อปล่อยตัวหัว เอ่อ ผมเผิมไม่เคยหวีเสื้อผ้าแบบนะ เอ่อ ปล่อยกระเซาะกระเซิง ลุกขึ้นมาสวย ทำตัวดีขึ้น พอตัวเราดีขึ้น พัฒนาทั้งด้านความรู้ความสามารถ มีทั้งทักษะ มีทั้งอะไร เหมือนกับเราตกแต่ง เคยเห็นบ้านที่แบบ แบบบ้านโทรมๆเก่าๆ แล้วแบบรีโนเวทใหม่เพื่อขายเห็นไหม พอเขารีโนเวท พอเขาตกแต่งบ้านใหม่ พอเรามองปั๊บ <gasps> จำไม่ได้เลยอะ สวยกว่าเดิมเยอะเลย แล้วก็ขายได้ราคาดีกว่าด้วย นั่นหมายความว่าไงรู้ไหม ความรักครั้งใหม่ของคุณจะต้องดีกว่าเดิม ต้องดีกว่าเดิม ถ้าเราดีกว่าเดิม แต่ถ้าเราอยู่เท่าเดิม เลเวลเราไม่พัฒนาบ้านก็โทรมๆงั้นแล้วประกาศขายมันจะได้ราคาไหมล่ะ ถูกไหมคะ นี่คือเหตุผลที่เราต้องดูดีขึ้น ไม่ใช่ให้ใครเสียดายนะ ถ้าอยากมีกำลังใจอยากจะดึงอยากจะบิ้วขึ้นมาแล้วแบบเฮ้ยครูคะครูหนูต้องการให้ครูบิ้วให้หนูค่ะ จองเวลาครูมานะ แอดไลน์จองมาที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 นะจ๊ะ